สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำเนื้อหา PHP สิบห้า Workshop นะครับ โอเค ตัวนี้ผมทำสอนลงใน YouTube ประมาณ สี่ หัวข้อนะครับ เป็น Workshop ที่เกี่ยวกับ PHP ทั้งหมดเลยนะทำงานร่วมกับตัว jQuery Bootstrap นะครับ jQuery Ajax นะฮะแล้วก็การใช้ปลั๊กอินต่างๆนะครับ เพื่อมาสร้างโปรเจกต์นะครับ โดย Workshop แรกที่เราจะลุยกันก็จะเป็นตัวนี้ครับ Show and Hide Password นะครับ ตัวนี้จะใช้ตัว jQuery Plugin นะครับ ในเรื่องของการแสดงและก็ การ ซ่อนตัว password นะครับ สมมติผมทำการ ล็อกล็อกอินแล้วกันเนาะพิมพ์ username แล้วก็ password นะครับ พิมพ์ password อะไรไม่รู้ตอนนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าแล้ว password ที่เราพิมพ์เนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับ ก็มากดที่ตัวดวงตาตัวนี้ นะครับ มันก็จะทำการแสดงรหัสผ่าน ที่เราพิมพ์นะครับ เพื่อทำการ confirm ว่าเอ๊ะ รหัสที่เราพิมพ์นี่มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ลอง toggle ดูนะหรือทำการสลับดูนะครับ รหัสที่เราพิมพ์ สมมติผมพิมพ์หนึ่ง สอง สาม สี่นี่อาจจะมองไม่เห็นนะกดดวงตาดูนะครับ ก็จะรู้ว่ารหัสที่เราพิมพ์มันคืออะไรนะครับ ก่อนที่จะทำการล็อกอินนั่นเองนะครับ ก็ทำการ ตรวจเช็คดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Workshop ตัวแรกนะฮะ Workshop ตัวที่สองนะครับ ก็เป็นส่วนของการค้นหาข้อมูลนะฮะตัวนี้จะใช้ตัว jQuery Ajax นะครับ เป็นการค้นหาข้อมูลของพนักงานนะครับ แบบ real time นะครับ โดยไม่มีการ refresh หน้าเอง เพราะว่าเราใช้ตัวฟังก์ชัน Ajax ที่อยู่ในตัว jQuery นะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านใดที่ถามมาว่าเอ๊ะ ส่วนของ jQuery นี่มันทำงานร่วมกับตัว PHP ได้ไหมเพราะว่ามันเป็นคนละอย่างเนาะระหว่าง JavaScript กับ PHP นะครับ เราจะให้มันทำงานร่วมกันยังไงนะฮะ ก็จะใช้ ก็จะยกตัวอย่างในโปรเจกต์ตัวนี้เลยนะครับ ว่ามันทำงานเชื่อมโยงกันยังไงเนาะสมมุติผมพิมพ์ข้อมูลของ พนักงานนะครับ employee data search นะฮะ อันนี้เป็นค่าว่างนะฮะ ก็จะมี ข้อมูลของพนักงานนะครับ มี ไอ ดี มี first name last name แล้วก็อีเมลนะครับ ผมจะลองค้นหาคนที่ชื่อว่า ตัว D เนาะนี่ฮะ D มีตัว D ภายในชื่อนะครับ เนี่ยมีตัว D ภายในชื่อ ตัวนี้จะเป็น case sensitive นะฮะ in case ตัวนี้เนี่ยจะไม่คิดเคสนั่นเองนะฮะ ไม่คิดเคส ว่าจะเป็นตัว D เล็ก D ใหญ่ก็สามารถค้นได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะทำการ list ข้อมูลมาให้เรานะว่าผลลัพธ์ของการค้นหาข้อมูลเนี่ย มีใครบ้างนะครับที่มีชื่อตัว D นะครับพิมพ์ Z Z นะฮะ Z Z นี่ไม่มีในฐานข้อมูลนะครับ ก็จะบอกว่า data not found ก็คือหาไม่เจอนะครับ ไม่มีข้อมูลของพนักงานคนนี้นั่นเองอลองพิมพ์ตัว J นะครับนะก็จะทำการ list ข้อมูลตัว J มานะฮะว่าคนพนักงานไหนมีชื่อตัว J บ้างนะครับ อะไรทำนองนี้นะเป็นการค้นหาชื่อนั่นเองนะครับ ตัว F นะครับ ก็จะทำการดึงข้อมูลมานะครับ คนที่มีตัว F ในชื่อก็จะประกอบไปด้วยสอง record นั่นเองนะ สมมติมีจี๊ปในคนนี้นะครับ ก็ดึงข้อมูลมานะแบบ real time เลย ถ้าไม่มีอะไรเลยก็จะทำการดึงข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของ Workshop ในเรื่องการค้นหานะครับ มีการโชว์ มีการค้นหา การค้นหาจะมีอยู่ หลายส่วนนะครับ จะค้นหาแบบเอารูปภาพมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ยกตัวอย่างคล้ายๆกับระบบของ Facebook นะครับทำการค้นหาเพื่อนนั่นเอง ทำการค้นหาเพื่อนสมมติเพื่อนอที่มีตัว R นะครับ อันนี้เป็นการค้น ตามชื่อหรือว่าตามจังหวัดก็ได้นะ อยู่ระยอง อยู่ชลบุรีอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะลองค้นนะอยู่ระยองนี่คนอยู่ระยองมีใครบ้างนะครับเนี่ย ระยองนะครับ นะครับมีมีอยู่สองคนนะฮะ ก็จะดึงข้อมูลรูปภาพมานะครับ ดึงชื่อของเพื่อนแล้วก็ดึงจังหวัดที่เขาอยู่นะครับ แล้วก็ทำสามารถกดเลือกได้นะครับ คนอื่นบ้างเนาะ เราก็จะลองทำการค้นแล้วก็ list ข้อมูลมาให้เรานะครับ ว่าข้อมูลตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเราเนี่ยมีกี่คนนะครับ มีชื่ออะไรบ้างและอยู่จังหวัดอะไรสมมติผมพิมพ์หาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ กาฬสินธุ์นะฮะตัวนี้ไม่คิดเคสนะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็สามารถค้นได้เหมือนกันนะฮะนี่ อันนี้ก็เป็น Workshop ที่สามนะครับ มาดู Workshop ต่อไปเลยเนาะ ตัวนี้เนี่ยจะง่ายนิดนึงนะครับ เป็นการใช้ตัว Bootstrap นะครับทำงานร่วม กับ PHP นะฮะในเรื่องของตัว Collapse นะฮะ ตัว Collapse นี่จะเป็นการแสดงข้อมูลตัวนี้เป็นหัวข้อนะครับ สมมติว่าผมมี อ่าเป็นอะไรดี เป็นหัวข้อข่าวแล้วกันนะครับ หรือว่าเป็นหัวข้อของเนื้อหาการสอนนะครับ เอช ที เอ็ม แอล ห้า ซี เอส เอส JavaScript นะครับ อยากจะดูรายละเอียดด้านในนะครับ ว่าสอนอะไรบ้างก็ทำการกดดูนะฮะมันก็จะทำการ collapse ข้อมูลมาให้เรานะ ว่า เอช ที เอ็ม แอล ห้า นี่มีข้อมูลยังไงนะครับ มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ถ้าเลือกตัวอื่นนะครับ ก็จะปิดตัวเดิมไปเนาะ นี่ครับ collapse ปิดเปิดได้นะฮะ ดูรายละเอียดด้านในนี่เองสมมุติเรามีโพสต์ข่าวนะครับ หลายๆโพสต์ที่เรียงติดกันเราสามารถดูรายละเอียดคร่าวๆได้ว่าหัวข้อนี้มัน มีเนื้อหาคร่าวๆยังไงนะครับ หรือเราจะใส่ลิงก์เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้เพื่ออ่าน ข้อมูลตัวเต็มนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ แสดงหัวข้อแล้วก็รายละเอียดโดยคร่าวๆนะครับ ว่าหัวข้อที่เรานำมาแสดงเนี่ย หรือนำมาสอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็แสดงเป็นรูปแบบของ Collapse นะ โอเค อันดับต่อมานะครับ เป็น pop over นะครับ Bootstrap pop over ตัว Bootstrap pop over นี่เหมาะสำหรับการนำไปแสดงข้อมูลของสินค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ preview ข้อมูลนั่นเองนะฮะ โดยใช้งานตัว Bootstrap pop over ก็จะเป็นข้อมูลของสินค้าที่เราขายนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยรหัสสินค้า ชื่อ และก็ราคาสินค้านะครับ โดยชื่อก็จะมีลิงก์ให้เราทำการกดเลือกนะฮะ เพื่อทำการดูรายละเอียดด้านในนี่เองนะครับ สมมุติอยากจะดูข้อมูลสินค้า iPhone ห้า เอส นะครับ กดคลิกเข้าไปก็จะดึงรูปภาพของ iPhone ห้า เอส มาตัวนี้อาจจะไม่ตรงกับข้อมูลความเป็นจริงเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างเนาะ ก็จะดึงข้อมูลมานะครับ ดึงชื่อดึงราคามานะครับ ถ้ามี description ก็สามารถดึงข้อมูลมามาแสดงตรงนี้ได้นะครับ อยากจะดูข้อมูลตัวอื่นนะครับ Samsung Galaxy นะครับเนี่ยก็สามารถคลิกดูได้นะครับ ก็จะทำการแสดงตัว pop over ออกมาให้เราดูนะฮะ อันนี้ก็เป็น Workshop อีกตัวหนึ่งนะ เป็น Workshop ที่ ห้า นะครับ โอเค Workshop ต่อมานะครับ เป็น Bootstrap Selection นะครับ ตัวนี้เป็นการสร้าง selection สวยๆ ด้วยตัว Bootstrap นะครับ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น morris dot js นะครับ ในการสร้าง report นะสร้าง report ขึ้นมานะครับ โดยใช้ตัว morris dot js ที่เป็น plugin ในเรื่องของการสร้างกราฟแสดงผลนะครับ นี่ฮะกราฟแสดงผลตัวนี้จะเป็นส่วนของการแสดงรายละเอียดของการขายสินค้าประจำปีนะฮะ โดยข้อมูลจะต้องเป็นข้อมูลที่มีความต่อเนื่องกันนั่นเองนะครับเป็นปีหนึ่งไม่มีการเว้นปีนะฮะ มาดูปี สองพันแปด นะครับ กับ สองพันเก้า นะครับ ตัวนี้จะทำการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมานะครับ ซึ่งเก็บในส่วนของอการขายสินค้า สมมติเราซื้อสินค้าเข้าบริษัทเนาะ เราซื้อมาในราคานี้ และเราขายไปได้กำไร เราขายไปประมาณนี้นะฮะ สมมติซื้อมา หกแสน นะครับ ขาย หนึ่งล้าน ก็หักลบกันก็ได้กำไรต่อปีเท่านี้นะครับ ก็แสดงผลตามนี้นะครับ เป็นกราฟ จะเป็นกราฟลายเส้นหรือว่าเป็นกราฟแท่งนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แสดงรายละเอียดเหมือนกัน กำไรการซื้อการขายประจำปีนะฮะ หรือจะแสดงเป็น area นะครับ เป็นพื้นที่ว่าการซื้อการขายแล้วก็กำไรแต่ละปีนี่มีมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงนะครับ ในแต่ละปีเนาะปี สองพันสิบเอ็ด จะเพิ่มขึ้นตกลงมานิดนึงนะครับ ปี สองพันสิบสอง แล้วก็ดิ่งไม่ใช่ดิ่งลงนะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ใช้ตัว morris dot js นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ Bootstrap Multiple Selection นะครับ เป็นการสร้าง selection ขึ้นมา ตัวทำการเลือกหัวข้อต่างๆนะครับ สมมุติผมเลือกอตัวเลือกประมาณ สาม ตัวนะครับเนี่ยก็จะทำการแสดงข้อมูลที่เราเลือกนะเราสามารถกดออกได้นะฮะ เหมาะสำหรับโปรเจกต์อะไรนะโปรเจกต์ ในเรื่องของการจัดการข้อมูลที่มีการเลือกตัวเลือกเนาะสมมุติว่า มีคำถามที่เป็นโพลนะครับถามว่า คุณชอบอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นคุณชอบ framework อะไรบ้างนะฮะผมก็เลือกเป็น Laravel Cake PHP นะครับ Yii อะไรพวกนี้ก็เลือกไปนะครับแล้วก็กด Submit เพื่อทำการแสดงรายละเอียด framework ต่างๆนะครับตัวนี้จะเป็นฟอร์มนะฮะ เป็นฟอร์มให้เราเลือกตัวนี้ก็ใช้ตัว plugin อีกตัวหนึ่งนะครับเข้ามาจัดการในเรื่องของการเลือกข้อมูล นะฮะ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับเป็น Workshop ที่แปดนะครับในเรื่องของการใช้ตัว plugin Type Ahead ร่วมกับตัว PHP Ajax นะครับ ในเรื่องของตัว Auto Complete นะครับ ตัว Auto Complete นี่จะเป็นการ ค้นหาข้อมูลนะครับสมมุติเราทำการพิมพ์ชื่อ เพื่อนใน Facebook เนาะพิมพ์คำว่าอะไรดีพิมพ์คำว่าพรอะไรพวกนี้นะฮะ พอพานรอเรืออะไรพวกนี้นะก็จะ มี Auto Complete หรือทำการ list รายชื่อของคนที่มีชื่อพรมาให้เราเลือกนะฮะ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะรองรับภาษาอังกฤษเนาะในการค้นหาอำเภอในประเทศไทยนะครับก็ทำการป้อนชื่ออำเภอแล้วชื่อตำบลที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ สมมติผมอยู่ที่กาฬสินธุ์เนาะอำเภอสมเด็จผมก็พิมพ์ เอส โอ ไปนะ มันก็จะทำการ อ่า list รายชื่อของอำเภอในประเทศไทยนะครับที่ขึ้นต้นด้วย เอส โอ นะครับตัวใช้ตัว Type Ahead เนาะผมอยู่ที่สมเด็จอ่ะผมหาสมเด็จไม่เจอผมพิมพ์ keyword ไปอีกตัวหนึ่งนะเนี่ยสมเด็จเจอแล้วนะครับ อยู่หรืออยู่ที่อำเภอเมืองเนาะผมก็พิมพ์ M U E A N G นะครับเนี่ย ก็จะมีเมืองอะไรเมืองสมุทรปราการนะครับ เมืองนนทบุรีอะไรพวกนี้นะ เมืองลพบุรีสิงห์บุรีอะไรพวกนี้ถ้าผมอยู่เมืองสกลนครผมก็พิมพ์ไป U E A N G ตัวนี้ไม่คิดเคสนะครับจะพิมพ์ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้เหมือนกัน เมืองสกลนครนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้กำลังน้ำท่วมอยู่นะครับ <laughs> อัดคลิปอยู่ตอนนี้เมืองสกลนครนะครับเนี่ยเราก็สามารถ ดึงข้อมูลมาได้นะครับหรือถ้าเราลบข้อมูลออกไปนะครับมันก็จะทำการดึงข้อมูลที่เราค้นล่าสุดมาแสดงที่ตรงนี้นะครับเผื่อเราอยากจะใช้อีกทีนึงนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Workshop อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของ Auto Complete โอเคต่อมานะครับมาดูมาดู Workshop อีกตัวหนึ่งเป็น Load Data Ajax นะครับ ตัว Load Data Ajax ตัวนี้นี่จะเป็นการสร้าง Workshop ในเรื่องของการ Set Event เกี่ยวกับการ scroll นะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมทำการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมาเนาะมีหัวข้อ เอช ที เอ็ม เอล ห้า นะครับแล้วก็มีรูปภาพ แล้วก็แสดง description ของ เอช ที เอ็ม เอล ห้า นะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ มี ซี เอส เอส นะครับ JavaScript นะครับผมดึงมาแค่สามตัวแรกนะฮะทีนี้ถ้าผมลองทำการ scroll มาเหมือนกับเราทำการอ่านดูข้อมูลในหน้าเว็บเพจหน้าหนึ่งนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาเลื่อน scroll มา ถึงตัวสุดท้ายนะครับ มันก็จะทำการ เรียกใช้งานข้อมูลให้เรานะครับ โดยไม่มีการ refresh หน้านะครับ ผมจะทำการ scroll นะเดี๋ยวสังเกตดูตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่ม ในการดึงข้อมูลมานะครับเนี่ยกรุณารอสักครู่นะดึงข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วนะครับ เอส คิว แอล Tutorial นะครับ PHP นะดึงมาแล้วนะครับ ปกติผมดึงมาแค่ เอช ที เอ็ม แอล ห้า JavaScript ซี เอส เอส นะครับพอผมทำการ scroll มาเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะดึงข้อมูลมานะครับ รอสักครู่นึงนะฮะดึงข้อมูลมาเรื่อยๆนะ นะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลก็จะบอกว่าเนี่ย no data ครับ ข้อมูลถูกโหลดมาครบหมดทุกตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการนำไปประยุกต์ใช้งาน สมมุติเราอ่านบทความหรือว่าอ่านการ์ตูน อ่านอะไรก็แล้วแต่อ่านสารคดีก็แล้วแต่นะฮะ เราสามารถนำประยุกต์ใช้งานได้นะครับ อ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็กรุณารอสักครู่หนึ่งกำลังโหลดข้อมูลเพิ่มเติมให้อยู่นะครับ โหลดเสร็จก็นำข้อมูลมาแสดง โดยตัวนี้ผม set เป็น pattern ไว้เนาะ มี title รูปภาพ แล้วก็ รายละเอียดนะครับ ครบตามนี้นะฮะ ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็น Workshop อีกตัวหนึ่งนะครับ โหลด Data Ajax อ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นการสร้าง report เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นี่เป็นการสร้าง report โดยใช้ตัว Google Chat API นะครับ ในเรื่องของการแสดง คะแนนโหวตนะครับโหวต Programming Language อันนี้เป็น หน้าตาคร่าวๆนะครับ เราจะทำการสร้างระบบโหวตหรือให้คะแนนภาษาคอมพิวเตอร์ที่เราชื่นชอบนะครับ แล้วก็ทำการแสดงผลโดยใช้ตัว Google API นะครับ แสดงเป็นรูปแบบโดนัทนะฮะ ตัวนี้ผมทำการเซตข้อมูลคร่าวๆเนาะ ก็จะแยกสีเป็นสีต่างๆนะครับ ก็จะมี C Sharp นะครับ คะแนนโหวต สิบสี่ สิบสี่ คนนะครับเนี่ย แสดงเป็นรูปแบบนี้ JavaScript นะครับ มี ยี่สิบเอ็ด คนที่โหวตว่าชอบภาษานี้นะครับ ก็แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะเนี่ยเราสามารถ set เป็น report แล้วก็แสดงในรูปแบบของวงกลมได้นะครับ ตามนี้นะฮะ สวยงามนะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็เป็น Workshop อีกตัวหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการ set report นะครับ แสดงเราแสดงเป็นรูปแบบกราฟแล้วเมื่อกี้นี้โดยใช้ตัว morris.js นะครับ เป็นกราฟ อ่าเป็นลายเส้นนะครับ เป็นลายเป็นบาร์นะครับ เป็นกราฟแท่งแล้วก็เป็น area นะครับ เป็นพื้นที่ เราสามารถแสดงเป็นวงกลมก็ได้นะครับ โดยใช้ตัว Google API นะครับ อ่าต่อมาตัวนี้ก็เป็นการ set effect ตัวหนึ่งนะครับ เป็น Shake Effect นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการสร้างฟอร์มล็อกอินโดยธรรมดานะฮะโดยทั่วไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราจะมาลุย Workshop ตัวนี้กันนะครับ สมมุติผมจะทำการล็อกอินเข้าไปใช้งานในระบบเนาะผมพิมพ์อะไรก็ได้นะที่ไม่มีในข้อมูลไม่มีในฐานข้อมูลนะ เป็น username password แล้วก็กดล็อกอินไปครับ มันจะทำการเขย่า นะครับ เป็นการ set effect เขย่าว่า เอ๊ะ ชื่อที่เราทำการป้อนเนี่ยกับ password เนี่ยที่ป้อนเนี่ยมันไม่มีในฐานข้อมูลหรือว่ามันไม่ match กันนะแล้วก็สามารถ set effect ตามนี้ได้นะครับ ให้มันเขย่าไปซ้ายไปขวานะครับ ตัวนี้ก็เป็น Workshop อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เราลอง test ระบบดูบ้างหลังจากที่ทำการสร้างระบบ search ระบบค้นหา ระบบดึงข้อมูลนะครับ โดยใช้ตัว Ajax ทีนี้เราจะลองสร้างระบบ Vote System ขึ้นมานะครับ ตัว Vote System นี่จะทำการใช้งานร่วมกับตัว Morris.js ในเรื่องของการแสดงผล ผลโหวตของภาษาคอมพิวเตอร์ที่ชื่นชอบนะครับ สมมุติว่าอะไรสมมุติผมจะทำการโหวตภาษา Go เนาะผมก็กด Go นะเลือก Go แล้วก็กดโหวตไป Go มีอยู่ เจ็ด คนนะครับ ที่โหวตว่าชอบตอนนี้กดโหวตไปปุ๊บนะ Go ก็จะเพิ่มเป็น แปด คนแล้วเห็นไหมฮะ ข้อมูลจะมีการอัปเดตแบบเรียลไทม์สมมติโหวต อะไรดีโหวต C C พัทมี สอง ตอนนี้ไม่มี choice เนาะะผมขอเลือกตัวอื่นแล้วกันเป็น PHP นะครับมีอยู่ สิบ คนโหวตตอนนี้ ก็เลือกตัวเลือก PHP แล้วก็กดโหวตครับ PHP ก็จะทำการอัปเดตเป็น สิบเอ็ด แล้วนะครับเลือกอีกครั้งหนึ่งก็เป็น สิบสอง นะครับ ตัวนี้ใช้งานร่วมกับ ตัว MySQL ด้วยนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลพวกนี้นะครับ เก็บผลโหวตเก็บชื่อภาษานะครับ แล้วก็แสดงเป็น report โดยใช้ตัว Morris.js นะฮะ โอเค ต่อมานะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้งานสะดวกมากก็คือการใช้ตัว jQuery plugin นะครับ ที่มีชื่อว่า Table Edit นะฮะใช้งานร่วมกับตัว PHP นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ ทำระบบเพิ่มลบแก้ไขในหน้าเดียวนะครับ โดยที่ไม่ไม่ใช่การเพิ่ม เป็นการทำระบบอัปเดตแล้วก็ delete ในหน้าเดียวนะฮะ สมมุติผมมีข้อมูลของ นักเรียนเนาะในฐานข้อมูลแล้วก็ทำการดึงข้อมูลมาแสดง นะครับ เป็นตารางในหน้าเว็บเพจของเรานะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อของ นักเรียนคนนี้นะครับ ก็รัศยามซ่าหนึ่งสองสามสี่เป็น ชื่ออื่นนะครับ ก็กดคลิกตัวนี้เพื่อทำการแก้ไข นะครับ ก็ปรับชื่อได้เลยนะนี่เปลี่ยนใหม่นะครับเอาเปลี่ยนแปดแปดแปดนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก หก หกอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็กด save ไป ข้อมูลของเราก็จะถูกอัปเดตแล้วนะฮะนี่ฮะไม่มีการ refresh หน้าเลย นะครับ ก็รัศยามห้าห้าเปลี่ยนใหม่นะฮะเป็น หนึ่งร้อยอ่ะอัปเดตใหม่เนาะ ก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ มาทำการเพิ่มข้อมูลลงไปนะครับ โอเค กด save ไปนะ ถ้าผมลอง refresh ไปอีกทีนึงนะครับ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือไม่ต้อง refresh ก็ได้นะครับ ข้อมูลมันจะทำการอัปเดตให้เราเลยนะครับ แล้วก็ทำการส่ง response ไปไอ้ส่ง request ไปสองค่านะก็คือชื่อนักเรียนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าเราจะทำการลบนะครับ ก็กดที่เครื่องหมายรูปถังขยะนะฮะ ก็จะให้เราทำการ confirm ว่าจะลบจริงไหมนะฮะ ถ้าลบก็ทำการกด confirm ไป แต่ถ้าไม่ลบก็กดออกนะฮะ ถ้าลบก็กด confirm ไปเลยนะครับ เราก็จะทำการไฮไลท์แถวที่เราทำการลบนะครับ เป็นสีแดงเนาะ ลบสองแถวนี้นะครับ แล้วก็ refresh อีกทีหนึ่ง ข้อมูลก็จะถูกลบไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ โอเค ตัวนี้ก็เป็นการใช้งานปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ สะดวกสบายมากนะฮะ ไม่ต้องเขียนระบบเยอะแยะนะครับ เราทำการแก้ไขหรือว่าทำการลบก็สามารถใช้ปลั๊กอินตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่า ตัวสุดท้ายนะครับเป็น Workshop ที่ สิบห้า นะครับ เป็น Dynamic Tab Dynamic Product นะครับ ตัวนี้นี่เหมาะกับการนำไปทำเป็นหน้าร้านนะครับ เว็บหน้าร้านขายสินค้าอะไรพวกนี้ ในส่วนของการขายสินค้านี่ก็จะมีการแสดงรูปภาพนะครับ แล้วก็ชื่อของสินค้านะฮะ มีชื่อ มีรูปภาพนะครับ หรือจะมีราคา มีรายละเอียดก็ว่ากันไปนะครับ แต่นี้ผมแสดงเป็นชื่อกับรูปภาพของสินค้านะครับ โดยแยกเป็นแถบไว้ ตัวแถบตัวนี้จะเป็นการแยกเป็นประเภทนะครับ ว่าประเภทสินค้าของซัมซุงเนี่ยมีกี่ยี่ห้อนะครับ มีกี่อย่างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะทำการแสดงมาให้เราดูเนาะ ในส่วนของ Sony Xperia นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ พอเราทำการกดแถบตัวนี้ ก็จะนำข้อมูลของสินค้าประเภทนี้นะครับ มาแสดงนะ Motorola นะครับ ก็เลือกไป iPhone นะครับ อะไรพวกนี้นะเป็น Dynamic Tab นะครับ Dynamic Tab ก็คือเราจะเอาแท็บพวกนี้เนี่ย โดยแท็บพวกนี้เนี่ยจะเก็บเป็นประเภทของสินค้านะครับ เก็บลงในฐานข้อมูล เราก็นำชื่อประเภทของสินค้ามาแสดงเป็นแท็บพวกนี้ และก็ข้อมูลที่มันจอยกันนะครับ หรือว่ามันทำการทำงานร่วมกันนะครับ หรือ relation กันนะครับ ระหว่างตาราง ตัวนี้ผมเก็บแยกกันนะ เป็นประเภทของสินค้านะครับ และก็ข้อมูลของสินค้า โดยข้อมูลจะแสดงเป็นรูปภาพกับชื่อเนาะ ส่วนประเภทสินค้าเนี่ยก็จะแสดงเป็นแท็บนะครับ เราสามารถเลือกดูได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ หรือเราสร้างเป็นคอลเลกชันของสินค้าขึ้นมานะครับ สินค้าประเภทเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ เครื่องสำอางนะครับ มีอะไรบ้างก็สามารถเลือกได้พวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ ของตกแต่งบ้านนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่ามีสินค้าอะไรบ้างเนาะหรือว่าจะเป็นของเล่นนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถสร้างเป็นแท็บแล้วก็แยกเป็นประเภท ได้เหมือนกันนะครับพวกของเล่นมีอะไรบ้างนะครับ มี รูปภาพ ภาพของของเล่นแต่ละประเภทนะครับ มีชื่อมีราคาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานแบบนั้นได้นะตัวนี้ก็เป็นการแยกประเภท เป็นส่วนๆนะครับ แล้วก็นำมาแสดงทีละส่วนนะฮะส่วนของโทรศัพท์นะครับ ยี่ห้อซัมซุงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ Sony Xperia มีอะไรบ้างนะครับ อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ตัวนี้ก็เป็น Workshop ปิดท้ายนะครับ Dynamic Tab Dynamic Product นะฮะตัวนี้ก็เป็นการ เกริ่นนำนะครับ Workshop ทั้งหมดที่อยู่ใน PHP ในส่วนของเนื้อหาตัวนี้นะครับ โดยรวมเลยนะ โอเคครับสำหรับใน part นี้ก็เป็นการเกริ่นนำนะครับ ก็กินเวลาไปเยอะเลยนะฮะก็ขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยในส่วนของ Workshop ตัวแรกกันนะครับ ในเรื่องของการโชว์แล้วก็การ hide password นะครับทำการแสดงแล้วก็การซ่อนรหัสผ่านนะครับทำยังไงเดี๋ยวมาลุยกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ไม่เพียงเท่านี้ครับผม